แม็กกับเอ็มนะครับ
เออ วันนี้
มา
ผมลงคลิปอีกแล้ว
ครับ
วันนี้
อ๋อนี่แฟนพันธุ์แท้ครับคนนี้เขาคือแฟนพันธุ์แท้ครับชายหนุ่มชายหนุ่ม
ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ อันนี้เสียไม่มีที่ไป
อ๋อเชียร์ไม่มีที่ไป
ไม่มีบ้านอยู่
ต้องตามเก็บ
ต้องตามกูตลอด
อ๋อเสียใน ต้อง มา ต้องมาเก็บคืน
น้ำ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 แรงเอ้ย นี่ น้ำพี่จัน น้ำเหลือง ได้ภาพกูนี่ ได้ภาพกูพูดแต่เนี่ย กูภาพกูพูดแต่เนี่ยมัน
อ๋อเดี๋ยวอันนี้เป็นโค้ชเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมทีมงานกับโค้ชใจเย็นนะครับเดี๋ยวผมจบเกม
ทีมงานแม่โคราช โค้ชกูต้องให้แน่กูต้องไหม
ฮะ
กูโค้ชกูต้องให้แน่ต้องบอก
โอโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวผมจัดให้นะเดี๋ยวกลับไปตอนค่ำนู่นแหละ
เออเดี๋ยวยังไม่ยังไม่
อ่า โอเค
มันจะก่อนมันก็
ได้ได้ นี่ครับความสุดยอดของแม็กครับ งัดขึ้นมาได้ลูกนี้เอ็ม
จำอยู่ รู้ยังเยี่ยวเหนียวแต่หันมาหาหากูดิ
นี่ครับโค้ชครับโค้ช
ผู้จัดการส่วนตัว
ผู้จัดการส่วนตัวครับ
จะได้แดกมาม่าแล้ววันนี้
จะกินมาม่าหรือว่าจะกิน อ่า
ตัวตัวตัว สถานการณ์ตกไปลองหมด
จะได้กินมาม่าหรือว่าจะกิน เอ็ม เค ครับวันนี้
สถานการณ์ตกไปลอง
เอ็ม เคสุกี้ครับแต่รายการตัวนี้ตกเป็นรองนะครับในแต้มเดียวนะครับตามหลังอยู่สามต่อหนึ่งแต้มครับห้าเมตร
นำ นำนำมาตลอดหมด
ครับนำมาตลอดครับแต่ว่าโดนแซง
ดูแซงดูแซงมาฟัง
โดนแรงแซงทางโค้ง
เขาเสิร์ฟเบาๆมาแล้ว วันละวันละ นี่แม่
ดูท่าทางครับวันนี้
เดี๋ยวแจน
เจ้ามาม่าหรือไวๆครับ
แจนมามามาช้างน้อยทองทองทองบาทด้วย
โอเคมาม่าช้างน้อยซองสองบาท เอาสักสิบซอง
นี่เมื่อคราวที่แล้วมานี่แหละแสนสาม
อ๋อครั้งที่แล้วเราไปแสนสามคราวนี้เท่าไหร่นะ
ตอนนี้ยังไม่จบ
อ๋อยังไม่จบ
เพิ่งเซตแรก
อ๋อเสร็จแล้ว มีแก้อยู่เนี่ย
อยากให้ พอที่ลงเร็วๆจังนี้ไฟก็ไม่มี อย่าลงมา อาจารย์ดูน้ำอะไรน้ำอะไร สนามอะไร
มีน้ำตกครับที่นี่ครับ
ดู ดู ดูสนามเดิมพัน
สนามนวนครครับ
สนามเดิมพัน แม็กจบแล้วเยี่ยง
จบเกมการแข่งขันครับโอ้แพ้แต้มเดียวครับน่าเสียดายเหลือเกินครับ เออไม่เป็นไรครับทำดีที่สุดแล้ว โอ้มีน้ำตกด้วยครับตอนนี้ น้ำตกลงมาจากบ่อนะครับ น่าเสียดายครับจบเกมการแข่งขันไป สุดยอดแล้วครับตอนนี้ครับแฟนมันธุ์แท้ครับ